สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแชร์ไฟล์ระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์ง่ายๆนะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ เราจะทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Sweech นะครับ วิธีการนะครับให้เราเปิดสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับทำการไปที่ Play Store นะครับ เพื่อจะติดตั้งแอปนะครับ แตะไปที่ Google Play นะครับ แล้วก็พิมพ์ S W นะครับ E E นะครับ แล้วก็ C H Sweech นะครับ แล้วก็แตะไปที่ปุ่มติดตั้งครับ แล้วรอสักครู่ครับ แอปนี้นะครับจะทำให้เรานะครับถ่ายโอนไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายวิดีโอเพลงนะครับ ไม่ใช้สายนะครับ ไม่ใช้สายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วมันจะใช้งานยังไงนะครับ เราก็จะสะดวกสบายนะครับอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะแตะไปที่การเปิดนะครับอ่าเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีปุ่ม setting นะครับ ปุ่ม setting ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราแตะไปนะครับ ก็จะมี เอช ที ที พี port นะครับ ซี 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 นะครับ แล้วก็ enable นะครับ พวกนี้นะครับ ซึ่งเราจะเปิดใช้หรือไม่ใช้ ไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับการ setting นะครับ จากนั้นผมก็จะ back กลับมานะครับ ทีนี้วิธีการเริ่มใช้งานก็คือให้รันตัวนี้นะครับ แตะไปที่ปุ่ม play นะครับ เสร็จแล้วอนุญาตให้ Sweech เข้าถึงรูปภาพนะครับ เราก็แตะไปที่อนุญาตครับ พอแตะไปที่อนุญาตเสร็จตรงนี้มันจะขึ้นที่อยู่หรือว่า address ยู อาร์ แอล ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าตอนนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อกันผ่าน ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการสลับมาที่นะครับเบราว์เซอร์นะครับอ่าผมก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะต้องพิมพ์นะครับ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง นะฮะผมก็จะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง นะครับ ดอท หนึ่งหกแปด นะครับ ดอท หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอท หนึ่ง แล้วก็มี colon ด้วยนะครับ colon นะครับ colon แล้วก็เลขสี่ สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเช็คความแน่ใจอีกรอบหนึ่งนะครับอ๋อเลขหนึ่งก่อน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง โทษทีกลับกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น dot หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น dot หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า colon สี่สี่สี่นะครับ ก็กด enter ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะฮะมันก็จะเป็นการเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ข้อมูลทั้งหมดตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับ internal storage นะครับ เราแตะเข้าไปในมือถือของเรา เราจะเห็นโฟลเดอร์ต่างๆ ในมือถือของเรานะครับ ตอนนี้นะครับว่าเรามีโฟลเดอร์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับใน ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ แล้วก็นะครับใน Line Camera Photo Scan Screenshot อะไรพวกนี้นะครับ เรามีรูปอะไรที่เราเคยสแกนไว้นะครับ เราแคปไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะโชว์อยู่ในนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองไปที่ Camera นะครับ ไปที่ Camera อ่าเนี่ยก็จะมีภาพนะครับ ถ้าเรานะครับคลิกลงดูนะครับ เนี่ยอะไรที่มันเป็นภาพในเครื่องเรานะครับ เราก็จะเห็นตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ และเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับอ่าถ้าผมคลิกตัวนี้นะครับ เนี่ยก็ถามว่าจะ ดาวน์โหลดไฟล์นี้เซฟไว้ที่ไหนนะครับ เช่นเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก็เซฟได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับไปเปิดภาพถัดไปนะครับเนี่ยก็ไล่ดูแต่ละภาพในเครื่องของเราก็ได้นะครับ จะดาวน์โหลด อันนี้คือทำทีละภาพเนาะทำทีละภาพที่ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมาอยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าต้องการทีละหลายๆภาพนะครับอ่ามันก็จะมีตรงนี้นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายถูกซ้อนกันสองอันนะครับ ถ้าเราคลิกแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายถูกแปลว่าเลือกทุกอันเลยนะครับ เลือกทุกไฟล์เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะกดดาวน์โหลด มันก็จะโหลดทุกภาพมาไว้ที่คอมของเรานะครับ หรือจะลบทิ้งก็ได้ กดถังขยะก็คือการลบทิ้งนะครับ ถ้าเรายกเลิกก็คือกดเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับ อ่า เป็นการยกเลิกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูวิดีโอในเครื่องของเรามีไหมนะครับ เนี่ยที่เราเคยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ ก็จะมาโชว์อยู่ในนี้นะครับ หรือว่า Image นะครับ รูปภาพนะครับ เนี่ยรูปภาพอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในกล้องของเรา อยู่ในมือถือของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพจาก Camera Instagram นะครับ Messenger อะไรต่างๆนะครับ Phonto อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดู อย่างเช่น Camera ในกล้องของเรามีภาพอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่ตามวันที่อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับได้ภาพเหล่านี้นะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าคลิกแบบนี้นะครับ ก็คือเลือกทั้งหมดเลยนะสีเขียวเนี่ยเลือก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 ทุกอันเลยนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็นะครับจะลบทิ้งตรงนี้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มาไว้ที่คอมนะครับ หรือยกเลิกก็กดตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้สายนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ระหว่าง คอมพิวเตอร์กับ มือถือได้ง่าย ๆเลยนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่วิดีโอ มีเพลง มี document ไหมนะครับ เราก็สามารถมาบริหารจัดการข้อมูลนะครับ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า Sweech ตัวนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เลยนำมาแชร์ให้นะครับ อ๋อแล้วก็นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับเกือบลืมบอกไปนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะทำการอัปโหลดนะครับ ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเรามาไว้ในสมาร์ทโฟนทำยังไงนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นปุ่มข้างล่างขวามือสีฟ้าๆที่เป็นลูกศรชี้ขึ้น หมายถึงอัปโหลดนะครับจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เอาเข้ามาใน ในมือถือของเรานะครับ อย่างเช่นผมต้องการอัปโหลดตัวนี้นะครับ ไปที่อัปโหลดนะครับ แล้วผมก็มาเลือกภาพนะครับอ่าสมมติว่าผมอยากได้ภาพนี้นะครับ ก็กด Open ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพออัปโหลดเสร็จนะครับ มันจะไปอยู่ในในมือถือของเรานะครับ อย่างเช่นมันน่าจะไปอยู่ที่ internal นะครับ ตัวนี้ไฟล์ browser internal นะครับ แล้วก็น่าจะมาอยู่ใน internal dsim dcim นะ อยู่ใน Camera นะครับ น่าจะอยู่ใน Camera นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาดูตรงนี้ อ่า แล้วก็เมื่อกี้ไฟล์ชื่อว่า ศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด อ่า จริงด้วยนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน่วยความจำในในเครื่องของเราแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะลองโอนนะครับ อัปโหลดขึ้นมานะฮะ อีกสักรอบดูสินะครับ อยู่ที่ Image นะครับ ขณะที่เราอยู่ใน Camera นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดขึ้นมาอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเอาไฟล์ ไหนก็ได้สักไฟล์ เอาตูนเก้านะครับ อ่าส่วนตูนเก้ากด Open เข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ พอขึ้นสีแบบนี้น่าจะอัปโหลดขึ้นมาเรียบร้อย จากนั้นนะครับ ผมก็จะไปที่ไฟล์ Browser Internal Storage นะครับ แล้วก็ไปที่เดิมนะครับ ก็คือ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ไปที่ Camera นะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในตรงนี้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ไฟล์เยอะมากนะครับ ลองเลื่อนดูซิ มีแต่ตัวเลข อ่ะ อยู่ตรงนี้จริงๆด้วยครับ ตูนเก้าอ่ะ จริงๆด้วยนะครับ มันก็เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับวิธีการโอนไฟล์นะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับไปหาคอมคอมมาหามือถือนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ยังไงก็ไปลองโหลดไฟล์มาใช้กันนะครับ ไปลองโหลดแอปมาใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ